สดสดร้อนๆครับ ทุกคนครับ M เจ็ดห้าศูนย์แปด ครับ คลิปนี้สิพาทุกคนมาทำความรู้จักนะครับ ระบบการทำงาน วิธีการใช้งานวิธีการขับนะครับสำหรับแทรกเตอร์ M เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ ครับผมอย่างที่บอกไปนะครับ มาใหม่สดสดร้อนๆนะครับ จับเบิ้งคิงนี่ยังอุ่นๆอยู่เลยครับ นะครับ ซีลเซินพอท่านแก่เลยนะครับ เพิ่งมาจอดเลยนะครับ โครงสร้างรถกับเป็นแทรกเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ กระบอกยกไฮดรอลิกนะครับอยู่ข้างหลัง เครื่องยนต์สี่สูบครับ ระบบเผาไหม้แบบ Direct Injection นะครับ ครับผมต่อไปเดี๋ยวสิพาขึ้นไปชมบนโตรถนะครับ ว่ามีอย่างแน่นะครับ คลิปนี้ผมสิแนะนำคร่าวๆซะก่อนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวสิเป็นคลิปต่อไปนะครับเนาะถ้ามีเวลานะครับ อ้าวเบาะนั่งก็เป็นเบาะนั่งแบบ สปริงนะครับ ปรับนุ่มปรับแข็งได้นะครับ รูปลักษณ์สวยงามครับ มีหมองพักแขนทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็สามารถโยกขึ้นได้นะครับ พวงมาลัยนะครับ สามารถปรับได้นะครับ โดยที่มีคันโยกอยู่ข้างล่างนี่นะครับ เหยียบปุ๊บพวงมาลัยสามารถปรับได้นะครับ ระบบไฟนะครับ แตกต่างจากรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าสิเป็นสวิตช์ กลมๆอยู่หมองนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่นี่พัฒนามาให้รวมอยู่เหมือนรถยนต์นะครับ รวมอยู่คันโยกนี่เลยนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ไฟ อ่าไฟหรี่ครับ ระบบเกียร์เป็นแบบ synchro shuttle ครับ เออบ่แม่น synchro shuttle ครับ hydraulic shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์พร้อมนะครับ ระบบเกียร์นะครับในการทำงานนะครับ มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังนะครับ โดยที่จะมานับรวม low high นะครับ ชุดเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อสิอยู่ฝั่งซ้ายของเบาะนั่งคนขับนะครับ ดึงขึ้นกดลงนะครับ ตามป้ายก็จะบอกว่าดึงขึ้นนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ กดลงขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ระบบยกหางวางหางนะครับ มีคันโยกควบคุมระบบอัตโนมัติพร้อมนะครับ ระบบเกียร์ พี ที โอ นะครับ เป็นแบบคลัตช์ไฮดรอลิกนะครับ ใส่คันโยกควบคุมนะครับ control ใบมีดนะครับ ดีไซน์มาพอดีครับ พอดีกับมือเลยครับ เหมาะมือเลยครับ อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมพร้อมนะครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดนะครับ ด้วยเข็มขัดนิรภัยนะครับ ทุกคนครับ ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมสิพาทุกคนทดสอบขับนะครับ เบื้องหน้าปัดนะครับ ว่าเป็นแบบใดนะครับ เกจวัดรอบ เกจวัดความร้อนนะครับ เกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็เกจวัดชั่วโมงการทำงานนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเห็นไฟตัวนี้โชว์นะครับ แสดงว่าเกียร์ พี ที โอ บ่ว่างนะครับ ตัวนี้ครับบ่อยู่ตำแหน่งว่าง รถบ่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับอันดับแรกนะครับ ยกใบมีดขึ้นสักก่อนนะครับ โดยยก control นี่นะครับ ก่อนเขาจะขับเคลื่อนนะครับต้องมาเข้าเกียร์ตัวนี้สักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์หนึ่งสักก่อนนะครับ โดยที่เดินหน้าถอยหลังเขาสิมาควบคุมด้วยตัวนี้นะครับ พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือว่ารุ่นนี้เขาไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้นะครับ เขาสามารถเข้าเกียร์ถอยหลังได้เลยนะครับ แบบนี้ครับนี่ผมไม่ได้เหยียบคลัตช์นะครับ โยกมาปุ๊บ อ่าปลดล็อกเบรกนะครับ โยกปุ๊บ อ่ารถแล่นเลยนะครับ ถ้าเดินหน้าก็โยกเดินหน้านะครับ ถอยหลัง นี่เป็นเกียร์หนึ่ง low นะครับ ครับผมเมื่อกี้นี่ใส่เกียร์ high นะครับปัจจุบันนี้ผมจะลองเข้าเกียร์ low บ้างนะครับ โยกลงข้างล่างครับ แล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็คันโยกผลักไปเดินหน้านะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับปึ๊บอ่า เกียร์ low กับยีซ่าลงนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วในเกียร์ low นะครับ โดยการเปลี่ยนเกียร์หลักนะครับ เราเป็นจากเกียร์สามนะครับ เกียร์สามนะครับ แล้วก็ผลักคันโยกเดินหน้า ไป เร็วขึ้นนะครับ ถ้าจะถอยหลังนะครับ โยกถอยหลังได้เลยครับ ถือว่าขับง่ายมากครับ นี่ครับเดินหน้าครับ เดี๋ยวผมจะ ลงไปท้ายข้างล่างให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ โอเค ครับผมนี่เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับให้พี่น้อง ได้เบิ่งกันนะครับเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe นำครับ หวังว่าคลิปนี้คงสิเป็น คลิปที่ช่วยพี่น้องตัดสินใจได้อีก ทางหนึ่งนะครับเนาะ ท้ายคลิปนี้นะครับพี่น้องสนใจ โอ้อากาศร้อนครับ พี่น้องสนใจอยากได้รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับติดต่อผมได้ที่ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด สามนะครับ หรือว่าพี่น้องติดต่อได้ที่บริษัทคูโบต้าชัยภูมิทุกสาขานะครับพี่น้องครับ โอเคครับคลิปนี้ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ